โอ้ย อยากกินป่นปลาทูเด้เนาะ อยากกินป่นปลาทู ผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดน ผักอีสานงามๆ เฮ้ย วันนี้ปลอดโปร่งโล่งสบาย มาแต่เช้ายังไม่มีลูกค้า งามคักอีหลี งามคักอีหลีเด้อ แกงเห็ดพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้ว งามคักอีหลีนี่นะ ป่นปลาทูนี่พี่น้อง ป่นปลาทูผักกระโดนน้ำนี่ โอ้ย ถืกกันดีคักว่ะ ผักกระโดนน้ำ โอ้ย มีแต่แนวงามๆ ผักแว่นเบิ่งดู ผักแว่น ผักแว่น ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนี่ปานแต่งเอาเนาะ ปานแต่งเอาเลยว่ะ บ่มีดอกบานเลย งามคัก หลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดจอมทองเด้อ ตลาดจอมทอง อันนี้ของสวยมากๆ ของงามมากๆ เลย ผักหวาน ข่าอ่อน ข่าอ่อนใส่ต้มไก่นี่พี่น้อง ต้มไก่บ้านใส่ข่าอ่อนหลายๆ โอ้ย แซ่บ ประกอบ นี่ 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 กินแล้วกินน้ำแซ่บเด้อพี่น้อง แกงใส่ปลาดุก พี่น้องเอ้ย แกงใส่ปลาดุก แกงใส่ปลาดุก
หอม หอมกับกะหล่ำ
หลายอย่างหลายอันหลายอย่าง หลายคักงามพร้อม หลายคักงามพร้อมเด้อพี่น้อง พี่ ทั้งพี่ก็มีอีก แมงดา ปลาจ่อมสำเร็จ บองปลาแดกสำเร็จรูปมายกไปได้เลยนี่ กับอันบักขามเนาะ โอ้ย กินกับบักขาม กินกับบักขาม
10 บาท
ปลาจ่อม ปลาจ่อม
โอเค
โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้คึกคื้นอยู่ ตลาดอีสานมา ตลาดอีสานมาก็คึกคื้นอยู่จ้า แมงดาบ่ ไข่ข้าว ไข่ข้าว กับน้ำจิ้มรสเด็ด
อันนี้มันไข่
ติดใจอันนี้พี่น้อง ติดใจอันนี้เด้อพี่น้อง ของอีสานสวยๆ เลยจ้ะ อยู่กรุงเทพฯ เด้อจ้ะ อยู่กรุงเทพฯ มีกินละเบิดทุกอย่าง
ไทบ้านบ่ทัน
ว่าแต่มีเงิน
กรุงเทพฯ ได้กินก่อน
เออ ไทบ้านบ่ได้กินเด้ กรุงเทพฯ มีเงินได้กินก่อน โอ้ ขอบคุณนะคะ เลยแล้ว เลยแล้ว